สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมา นำเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ วันนี้จะมาสอนทำปก เอ่อเว็บไซต์หรือว่าปก Google Site นะครับ โดยใช้โปรแกรม Canva นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้า Google Chrome กันก่อนเลยนะครับ ก็อันดับแรก เปิด Google Chrome ของเราขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ googlesite นี่ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ googlesite พอมาถึงหน้านี้ก็เข้าไปที่ลิงก์แรกได้เลยครับ อ่า พอมาถึงหน้าของ googlesite นะครับ เราก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะออกแบบเอง เราก็กดตรงคำว่าว่างนะครับ ก็คือ new มันเข้ามาใหม่ หรือว่าเราขี้เกียจออกแบบเองก็มี template นะครับเขามี template ให้เลือกก็ประมาณ สี่ห้า แบบ อย่างวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนทำปกใช่ไหมครับผมผมจะลองเป็น template นี้ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ก็รอมันโหลดสักครู่ครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าตรงนี้เราไม่ต้องการนะครับ เราสามารถลบทิ้งได้เลย อ่า โดยปกติแล้วหน้าปกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนเองใช่ไหมครับ วันนี้ด้วยโปรแกรม Canva ใช่ไหม เราก็ไปเข้าตรงนี้เลยฮะ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับคำว่า Canva อ่า นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กด Enter ไป พอมาเข้าหน้านี้ก็ลิงก์แรกเลยนะครับ กดเข้าไป อ่า เสร็จแล้วก็ ถ้าสำหรับคนที่เข้าใหม่นะครับ ก็ไปล็อกอินตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ มันจะมีให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จะเป็น อ่า Gmail ของเรานะครับ ก็ตัวนี้ใช้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าใคร รู้สึกว่าใช้ดีแล้วติดใจอยากสนับสนุน อ่า ตัวโปรแกรมของเขาหรือว่าแอปของเขาก็สามารถสมัครใช้เป็นตัวโปรได้นะครับ แต่ตอนนี้ผม ทดลองใช้ตัวฟรีอยู่นะครับ โอเคครับ มาถึงเรื่องของเรากันเลยนะครับ เราจะสร้างหน้าปกนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่คำว่าสร้างดีไซน์นะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างเราจะมาเจอคำว่ากำหนดขนาดเองนะครับ เราจะสร้างหน้าปกเว็บไซต์ขนาดของ ปก เว็บไซต์นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ความยาวก็จะประมาณ สี่ร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซล แล้วก็กดสร้างใหม่ กดสร้างใหม่ขึ้นมาก็จะมี หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ฝั่งทางซ้ายมือเดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนแป๊บนึง รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งครับ อ่า มาแล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าใครที่ อยากจะออกแบบเอง พื้นหลังเอง อะไรต่างๆเอง เราก็สามารถออกแบบได้นะครับ อย่างเช่น สี เราสามารถมาตรงนี้ เปลี่ยนสีนะครับ สมมติว่าจากนี้ เป็นสีแบบนี้ สีแบบนี้ สีแบบนี้ได้ แต่วันนี้นะครับ เพื่อ เอ่อ ความรวดเร็ว ผมจะมาเลือก ที่มันเป็น template อยู่แล้ว เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นตรง ตรงลูกศรเนี่ย เขาเขียนว่า template เราสามารถเลือกมาใช้ได้หมดเลยนะครับ จะใช้ไม่ได้แค่ตัวนี้ครับ ตัวที่มันติดคำว่า Pro ก็คือ เราต้องสมัครเสียเงินนะฮะ อืม อย่างวันนี้นะครับผมจะทดสอบอย่างลองเทมเพลตนี้ก็แล้วกัน Welcome to นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงข้อความครับทีนี้ เช่น คลังสื่อ อ่ะ ผมจะเขียนว่าคลังสื่อก็แล้วกัน คลังสื่อ ดี แอล ที วี ปึ๊บ นะครับ เช่น เราจะใส่เป็นชื่อหน่วยงานไหม เช่นของผม สปขอนแก่น เขตหนึ่ง ปั๊บ เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ได้ตรงนี้มาแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับนี่ อันนี้คือเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะดาวน์โหลดไปใช้ใช่ไหมฮะ เราก็ไปตรงคำว่าแชร์ แล้วก็ไปตรงคำว่าดาวน์โหลดข้างล่าง เขากำหนดภาพมาให้เราแล้วเป็น พี เอ็น จี นะฮะ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลย รอสักครู่นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะมาอยู่ตรงมุมซ้ายข้างล่างนะครับ นี่เราก็เซฟไปเลยนะครับ รูป พี เอ็น จี ทีนี้เราได้รูปมาแล้วนะครับ อยู่ในดาวน์โหลดใช่ไหม เราก็กลับไปที่หน้าตัวเว็บไซต์ของเรานะฮะ ตรงนี้เราก็ไปที่คำว่าเปลี่ยนรูปภาพ ไปคำว่าอัปโหลด อ่า ทีนี้เข้ามาที่ดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ คลิกเลือกรูปของเรา เห็นไหมครับ มาแล้ว นี่ไงครับ แค่นี้เราก็จะได้รูปแบบหน้าตาของปกเว็บไซต์ของเราแล้วนะฮะ เราก็สามารถไปดูตัวอย่างได้นะครับ คลิกตรงนี้แสดงตัวอย่างนะครับ ปั๊บ นี่ เห็นไหมครับ ปกสวยๆของเรามาแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากอีกนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ